ซีรีส์เปลี่ยนชีวิตนางเอกดัง ล่าสุดทำสนามบินแตกคนไปรอ 700 ชีวิต ซีรีส์จบแล้วแต่กระแสความนิยมของนางเอกสาว kimjiwon นางเอกดังจาก Queen of Tears ยังคงมาแรงต่อเนื่อง เดินสายออกงานรัวๆ ทั้งในเกาหลีและต่างประเทศ ปัจจุบัน kimjiwon อายุ 31 ปีแล้ว ตลอดเส้นทางวงการบันเทิง 10 กว่าปี เธอได้ฝากผลงานดังๆ สร้างชื่อเสียงไว้หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Descendant of the Sun To the Beautiful You และอีกมากมาย ล่าสุดวันที่ 20 กรกฎาคม 2024 kimjiwon เดินทางไปที่ไต้หวัน จัดงานแฟนมิทติ้งกับแฟนคลับชาวไต้หวัน มีสื่อมวลชนและแฟนคลับมารอพบเธอที่สนามบินเทาหยวน ไทเปอย่างอบอุ่น ซึ่งในวันนั้นแฟนคลับมีเยอะถึง 700 กว่าคน ที่มารอรับที่สนามบิน ตอกย้ำความปัง ความดัง ก้าวขึ้นนางเอกแถวหน้า ได้อย่างไม่มีข้อกังขา